สวัสดีครับ วันนี้วันพระวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หกสี่ นะครับ เดี๋ยวก็จะนำเงินของผู้ร่วมบุญปล่อยปลา ไปซื้อปลาที่ตลาดอุทัยธานีเอามาปล่อยนะครับโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สาธุสาธุ
แปดแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช
อุ้ยอย่าเจ็บนะลูก
ก็รวมเงินทั้งหมด พันห้าร้อย บาทนะครับ ปลาดุกกิโลละ หกสิบ ก็
ได้ยี่สิบห้าโล
อ่าเป็นยอด เอ่อ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ พันห้าร้อย บาท รวมๆกันนะครับ
สิบสอง
นี่ สิบสอง กิโลเหรอ
จ้ะ จ้ะ
แถมๆเหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะ
อีตะกร้า
อ๋อเมื่อกี้ขายเด็กๆน้องปล่อยไปมั่งไงอ่าไม่ใช่
ไปรถคันหนึ่งอ่ะ
เพราะพี่เขาบอกหน้าเซเว่นไปหน่อยหน้าเซเว่นไง
ร่วมเกินหนึ่งร้อยคนต้องขออนุญาตจากผู้ว่าราชการ
เดี๋ยวแม่ค้าก็เอาใส่รถไปส่งนะครับ ครับ ใส่ในกระมังได้เลยครับ รถคันนั้นแดงคู่ใจ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ นี่ถุงแรกนะครับ ได้อิสระลูก ไป นี่ถุงสองนะครับ อิสระลูก ถุงที่สามนะครับ ไป ไปลูกโชคดีนะ อันนี้ถุงที่สี่นะครับ รวมทั้งหมดปล่อยปลาดุกกัน ยี่สิบห้า กิโลกว่าๆนะครับ ขอให้ทุกๆคนสมหวังในคำอธิษฐานทุกอย่างนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากอุปฆาตกรรม แล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า และโรคระบาดทุกสายพันธุ์นะครับ ปลอดภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติทุกอย่าง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุสาธุ